สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นี้ครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลา หรือในนามฉายาหน้าโหดในโลกโซเชียลเขาตั้งฉายาเอาไว้นะครับผมเป็นอาจารย์ประจำสถาบันตักศิลาโดยมีอาจารย์ยาท่าน เป็นเจ้าของสถาบันหรือผู้อำนวยการนะครับผมท่านใดที่ติดตามชม ในช่องนี้ท่านใดจะเรียนเลข7ตัว9ฐานกับผมเปิดคอร์สนะครับทุกวันเสาร์นะครับตอนนี้คอร์สใหม่เลยนะครับวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงนะครับอีกคอร์สหนึ่งวันอาทิตย์10 โมงถึงเที่ยงนะครับเลข7ตัว9ฐานท่านใดที่จะเอาไปประกอบสัมมาอาชีพหรือเรียนเพื่อเช็คดวงชะตาตัวเอง พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนเชิญได้ครับนะครับอันนี้จะเสียอันนี้จะเป็นระยะเวลา4 เดือนนะครับตรงนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่อยากจะรู้รายละเอียดก็มีเบอร์โทรใต้คลิปนี้ติดต่อสอบถามมาได้นะครับวันนี้เข้าเรื่องในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่านะครับผม วันนี้มี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับดาวดวงแรกนะครับเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็คือเลข5นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารเลข3นะครับตามต่อกันมาก็คือดาวเสาร์ก็คือเลข7ควบคู่กันมาก็คือเลข4นะครับ4ตัวนี้ ลองจับคู่สลับไปมาแล้วเอาไป เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มมาไว้นะครับแต่เวลาจะเข้านี่กดก็เข้าไปใน ใต้ คำถามเนื้อหรือตรงเบอร์โทรก็ได้นะฮะมันจะเข้าดึงเข้าไปหรือไม่ก็ add ไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับ063 629 7451นะครับ เข้าไปมันจะมีตัวเลขทุก หลายๆตัวเลขนะครับอย่างมีหลายๆอาจารย์หลายๆแอดมิน ที่จะประจำสถาบันนะครับจะวางตัวเลขไว้ทุกวันนะครับมีการสรุปตัวเลขให้ด้วย ว่าท่านใดอาจารย์ท่านใดเข้ายังไงเข้าตัวเลขอะไรบ้างมีให้เสร็จสรรพและไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอเรียนเชิญมาตรงนี้นะครับพิสูจน์กันดูว่าผมโม้หรือเปล่านะครับในศาสตร์ราหู พารวยนะครับผมและท่านใดที่ติดตามชมก็ช่วยกรุณากดถูกใจกดติดตามช่วยแชร์นะครับเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันและคณะอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมและแอดมินทุกๆคนนะครับผม นะจบนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม